มื้อนี้อยู่กับผม ต่อแต้มรถไถซิ่งครับ มื้อนี้มาเบิ่ง ผลประกอบการครับมื้อนี้ หลังจากที่ฉีดยาฆ่าหญ้าไปเนาะยาฆ่าหญ้าอ้อยเนาะ อ้อยก็สูงใหญ่แล้วครับอ้อย ซุมนี้คือฉีดไปแต่โดนแล้วครับซุมนี้ อันนี้คือฉีดล่าสุด ครับหญ้าเปื่อยแล้วครับ ว่างงานมาสองมื้อแล้วครับ ฝนตก ติดต่อกันสองมื้อแล้ว บ่ได้ไปออกงานเลยครับมื้อนี้ ว่าสิกลมันก็กลบ่ได้ฝนก็ตก มื้อนี้ก็เลยพาเบิ่งอ้อยครับ ตัวนี้อ้อยต่อสองนะครับตัวนี้ เบิ่งดูล่ะครับโอ้หญ้าตายดีคือหยังครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ซุมนี้หญ้านี่เปื่อยไปแล้วครับซุมนี้ เบิ่งครับ จะได้เงินล้านบ่ครับปีนี้ ปีนี้นี่อ้อยนี่ ตันละพันสามนะครับ อันนี้บ่รวมค่า ccs เนาะครับ คือหนึ่งพันสามร้อยบาท นี่ครับ ตัวนี้อ้อยตัวห้าครับตัวนี้ ตรงนั้นสิแม่นต่อสองที่ต่อห้าเนาะ ได้หลายทุกปีครับบ่ต้องห่วง นี่ครับ โอ้หญ้าตายดีแต่ไหนครับ อันนี้คือ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ครับ จ้างคนมาเหยียบหญ้าลง แล้วก็ผมกับพ่อเฒ่าก็ย่างฉีดตามหลังเลยครับ แปลง อยู่พู้นอีกหนึ่งสองสาม สี่แปลงครับ เป็นแบบเดียวกันนะครับหญ้าตายดีครับ ไม่ได้พาไปย่างกันเลยครับ โอ้ตาสะอ่อนอยู่แล้วครับ เป็นไงครับผ่านบ่ครับ เจอพลังไกลโฟเซตเข้าไป บัดนี้คันซุมใหม่สิเกิดมาก็บ่ทันแล้วครับเกิดบ่ทันอ้อยแล้วครับบัดนี้ ฝั่งขวานี่ ตรงนี้นี่จะเป็นอ้อยตุลาครับตรงนี้ ไปต่อ บ่แน่ใจครับต่อสามหรือต่อสี่ เบิ่งอ้อยตุลาครับ โอ้น่ะยาวไปฮอดพู้นน่ะ เบิ่งดูล่ะครับ อ้อยตุลาแบบหนาๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตายดีกันครับนี่ พู้นน่ะ เหลือแต่มันสิเปื่อยครับบาดนี้ เปื่อย โอ้ นี่นะครับอ้อยตุลา โอ้ งาม เบิ่งดูล่ะครับ เปลี่ยนแปลนเลยล่ะ พู้นครับอ้อยสิยาวไปฮอดพู้นน่ะ โอ้ ลืมตัวละ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่ง อ้อยตุลาอีกแปลงหนึ่ง อยู่ข้างในพู้นครับ เดี๋ยวผมไปเอารถ หม้องผมส่งนี่ก็จะเป็น สองบริษัทเนาะครับ ก็มีเริ่มอุดมครับ กับไทยรุ่งเรืองครับ ขนถ่ายนี่สิอยู่บ้านนาสีนวลครับ อยู่สกลนครครับ ขนถ่ายของเริ่มอุดม ของไทยรุ่งเรืองนี่สิอยู่บ้าน บ้านห้วยทรายครับ บ้านห้วยทรายนี่ อยู่เลยท่าห้วยหลัวไปนะครับ ผมก็บ่รู้ว่าท่าห้วยหลัวนี่เป็นอำเภอหรือเป็นบ้านหรือเป็นตำบล นี่ครับ มีสองบริษัทนี่นะครับ ทางอื่นนี่เป็นจั่งใดแหน่เนาะครับ เพิ่นประกันราคาไว้เท่าใดนะ ทางนี้ประกันราคาไว้หนึ่งพันสามร้อยบาทครับ ไม่รวมค่า ccs ปีนี้สิได้โละ สิได้โละอ้อยต่อ ปลูกอ้อยตุลาใหม่อยู่ครับ หลายประมาณ โอ้ย ซุม ซุมที่บ่ทันโละนี่ ซุมที่บ่ทันโละ ที่มี ที่ดินว่างอยู่นะครับ ตอนนี้สี่สิบกว่าไร่ครับ ที่สิเตรียมปลูกตุลาครับ แล้วก็สิได้โละอ้อยต่อ ซุมที่มันบ่งามก็ โอ้ เลาหลายครับ ปีนี้น่าจะได้อ้อยตุลาประมาณจัก แปดร้อยไร่พู้นล่ะครับ ว่าสิได้โละเกือบ เกือบทั้งเบิดเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาไปชมอ้อยตุลาอีกแปลงหนึ่ง อยู่ข้างในครับ คลิปนี้สิยาวแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ก็ กดไลก์กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิป ให้ได้รับชมรับฟังต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมสิพาไปเบิ่งอ้อย อ้อยตุลาอีกแปลงหนึ่งครับ ไปครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ แปลงนี้อ้อยตุลาครับ แปลงนี้ เบิ่งดูนะครับ ซุมนี้ ซุมนี้ก็สีดเบิดแล้วนะครับซุมนี้ โอ้ ป่านี่งามเลยครับ ตายดีปานหยังหญ้า ถือว่า บ่เมื่อยถิ่มครับ บ่เมื่อยถิ่มซื่อๆเนาะ นี่ก็อ้อยต่อแล้วครับ เหลืองห่อยๆเลย อืม อันนี้ก็ป่าอ้อยต่อหาเมื่อกี้นี้นะครับ มาอีกสนทางหนึ่งนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับ อยู่ไกลกันอยู่แล้วครับ อีก อีก อีกทุ่งหนึ่งพู้นล่ะ โอ้ หลายครับอ้อย เนาหญ้าได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ไปครับ ไปชมอีกแปลงหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชม อันนี้อ้อยตุลานี่ เบิ่งก่อเดียวดูนี่ เดี๋ยวผมนับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดลำครับ อยู่หม้องโซนเดียว จุ่มเดียว อ้อยต่อก็บ่น้อยหน้าครับอ้อยต่อ เปรียบเทียบเลยกันครับใส่กันนะครับความสูง อ้อยตุลากับอ้อยต่อ ต่างกันหลายนะครับ ให้พี่น้องไปชมอีกแปลงหนึ่งครับผม เบิ่งนะครับ ยังตายดีครับแปลงนี้ มันย่างเข้าไปบ่ได้นะครับมันลมแรง ลงนู่นแหละครับห้อยรถไถลงไป โอ้นะ ยาวไปฮอด โอ้นะครับ ไปครับ ข้างหน้าน้ำท่วมครับข้างหน้าพู้นน่ะ น้ำท่วมบักสูงเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ไปครับลุยน้ำ โอ้โหดูดู เครื่องแข้งหุ่น โอ้เลือกแห้งครับมึงมึงดูนะ ที่ท่วมต่อดะ เก็บโทรศัพท์กันครับเดี๋ยวมันสิหลุดมือลงมานี่มันสิยากนะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว่ามันเลิกส่ำใด